มาไหวไหมฮะเออ
อุ้ย
จำ
โคตรน่ารักเลย
เออนั่นแหละได้ที่เลยนี่ฮะ ไอ้ เอฟ ซี คนสุดท้ายลูกน้ำมาเนี่ยนอนลงแจ๊บนอนลงเบานอนลงแจ๊บนอนลงเอ๊ะ
เออบอกง่ายแถวว่า
มาไหวไหมฮะเออ
อุ้ย
จำ
โคตรน่ารักเลย
เออนั่นแหละได้ที่เลยนี่ฮะ ตัดออกตัดออกตัดออก
จะเอามือขึ้นอีกเจ้า
ฮะ
หนาวบ่ อาบไปหลายเลยอาบแท่นพอดำพอ
ถูเล็บน้ำถูเล็บแฟนถูเล็บน้ำถูเล็บตัดมาให้ ดีขึ้นเออ
นี่น้ำ
อ๋อ อ๋ออ๋อบ่ต้องนอนลูกบ่ต้องนอนฮะ
น้ำเปลี่ยน
มันจะเปื้อนเอาถูให้ฝึกได้มันได้เป็นสินะนะฮะคือ เป็นสาวแล้วปีนี้ปีกับสองเดือนแล้ว ลุ่มเลยมัน ลุ่มขัดผิว ขัดตัวให้สะอาดเอา
ไว้จะนอนอีกแล้ว
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเลยขัดได้
เอาหางมาถูดิ
เวลามาทายมุมกับหลังมันตายจุกนี่หลัง มันนี่ลุ่ม ลุ่มขัดผิวกันนะฮะ แจ้งบ่ตอบบ่ฮะ
ชัด
ตอบได้เรื่อยๆเรื่อยๆ
สาวคนงาม
นะ ลุ่มยังครับลุ่มนี่ นะ
อ่าไปน้อง
อ๋อเนี่ย ครับสาวสาวสวยลุงน้องแขก เออ ปากบ่บันสีชมพูบ่นี่สีชมพูสีดำ ปากก็ไม่มีอะไรบ้างเอ้า เอ้าเออ
เดี๋ยวนะ
มั่ว เริ่มนิ่งแล้วฮะเออนี่ นะ มุมกล้องต่ำๆเอ้า
<laughs> แก้มก็พ่อแก้ม
เอ้า
คือลูกหลานหมูพานี่เตรียม
เอ้า ดีเออ
หนัง
เออท่านี่มุมนี่ เอ้านี่ แขก
อันนี้ก็ดิน
มา
โอ้เปียกคน
มาทุกคน ถูตรงที่เท้า
หัวจะอยู่ซื้อบ่
เอาต้องแขกกันหน่อย ใช้น้ำบ่ใช้ยำบ่
ดูกัน
ดูกันบ่
ล่าง
เอา เอา อันยังไม่มันจะได้ถึงใจเอา เอา เอา นี่ เฮ้ย กัดเล็บเล็บกัดเล็บป้อมเลยตั้ง
เออสนิทมาตัดพร้อม
เอาเออ เอา เอาไปกัดเล็บก่อน
ตัดเล็บให้พร้อม
เอา นิ่ง เออ กัดเล็บ
โอ้คนงามพอดำคันลิบให้ แน่นอนหรอวะ
เก่งใช่ปะเอา
อยู่ซื้อลูก
มา มา
แล้วคันหลายแล้ว พอได้เลย
มาพอแล้ววะ
เดี๋ยวไปมองนั่งย่นเลย
ฮะ
เสร็จแล้ว
ไอ้บ้านนี้ไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาเลยกินลายลาย
ไปฝึกถ่ายรูป
กินลายลาย
ฮะ มา เอ๊ะ มา เออ มามาลูกมาถ่ายรูปเร็ว เอากล้วยมาล่ำ เอามาดิ กล้วยมาบัดนี้ฝึกถ่ายรูปก่อนฝึกเก็บเงินนำ เอา เฮ้ย เอาเอ๊ะ
ขอ
เอา เอฟซีเขาก็ต้องเห็นเงินมันนี่
ให้เอามาให้พ่อดำเลย
เห็นเงินนำเอฟซีเขาต้องเห็นเงินพร้อมพูดดิ
รับแล้วเอามาให้พ่อดำเลย ยินบ่
เห็นมาดูเก็บเก็บตังค์เร็ว เก็บ
ตังเก็บตัง
เก็บสวยเอาจ้าสวยเร็ว จ้าสวย สวยกว่านี้สวยสวย เออเอาใส่เป๋า มาพี่ สวย เออมานี่ใส่เป๋าคุณพี่ดาวเอาไปให้ยังไปไปให้ เอฟ ซีขึ้นมาได้จ้าสวย
ให้พ่อนี่มาให้พ่อนี่มา
นี่ เก็บ จ้า เออ เอา เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเอาถอย ถอยกันน้องถอยมึงถอยเออถอย
ถอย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 
เออนี่เราถอย จ้าสวย จ้า เออ ก็เก่งคือจังพี่ดาวเนาะเอาเอาตังค์ก่อนเก็บจ้าสวย จ้า เออ จำจำจำ ไอ เอฟ ซีคนสุดท้ายรูปน้ำมาเนี่ยน้องลงแจ๊บน้องลงเบาน้องลงแจ๊บน้องลงเออเออ
เออบอกง่ายแถววะ
เออเอาเอาไป
บอกง่ายแถววะ
เอาเออ เอาเข้ามาถ่ายรูป อ่า เอฟ ซีเขาถ่ายรูปอ่าเอากดน้ำเอา เออเอา เออ เออเฮาเออจำจำเฮา
จำจำ
นิ่งเฮากอดต่างแม่ออกไปกอดขากอดยังแม่นั่งลงแม่ เออ เออให้มันสมเจ็บที่เออเฮา
อ่านั่งลง
เออนั่งลงก็ดีเออ เอามุมกล้องดีเฮานั่งลงก็ดี นี่โอ้ย เอฟ ซี เป็นประธานอาจารย์ลูกแล้วไหมนั่งลงจับ จับลงก็ดีเฮานั่งลงจับเออนั่งลง เออเออนั่งลง เออเอาดีเออเรามาใกล้เออ เออเฮาเออกอดน้ำเออ นิ่ง
ลูกกอดแน่ลูก
เออกอดแม่กอดสร้างเออนั่นน่ะเออเออเออ เออเออลูกเออ เออ เอานั่งลงดิ เออ เอาถ้าพูดป้อนน้ำจะป้อนแต่กำเดียวถอย เออเออ เออ เอานิ่งเอาเออ อย่าเพิ่งลุกที่หลังขาเงาปวด อืมเอา
ออกมาท่าน
เอา
ออกแล้วมา
เอาถ้าคุณน้ำถ้าคุณน้ำ
เจ้า
ถ้าคุณถ้าคุณเออเออเออเอา นิ่งเอาเออ เออ
เออ
แต่กินทางไหนดอกเว้ย
หลายทาง
ไอ้ทาง
อันนี้นี่
เออ ไปลุกขึ้นมาหนึ่งลุกขึ้นก่อน ขึ้นเออนี่เราลุกเออเอา เอาลองท่านมึงมาหนึ่งตัวญี่ปุ่น
เอาขวดมา
กล้วยพุทธคุณอ่านั่งลง เออยืนญี่ปุ่นนั่งลง อ่าลองข้านมึงนั่งลงพี่ญี่ปุ่นแม่พี่ญี่ปุ่นไม่ต้องมาเออเอามามาก็มาไป เอามากล้วยมากล้วยมาข้านมาเออ เออเออเออข้านมาเออ อย่าพึ่งนอนให้ข้านเฮ้ยเอาลงลงเดี๋ยวขาย่าพูดเออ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 
ขาขวามาขาขวามา
ขากลัวมา
วางเป็น
โอ้
ขากลัวให้ย่าพูดขาย่าพูดเอา
วางขาไว้เป็น
เออวางขาต้องเป็นเอาแต่แล้วแกขาย่าคือพอท้องเถอะเออแม่
เออเออ
เออแม่เออ
เออ
โอ้ยขาย่าพูดโอ้ย อ่าแต่สำนึกกันจริงแล้วเอาลุก
เออตาเหลือกด้วยว่ะ
อาบน้ำมาหันนี่
ลุกขึ้นมาดิเอาลุกขึ้น มา ลุกขึ้นถอยมาดิถอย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  ถอยถอย
วางขาไว้เป็น
ถอย
คอครับ
อ่าเจ๊อย่านอนอย่านอน เอาหมุนตัวไหม เอ้ยจำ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  เออเอาจ้าสวย จ้าสวยจ้าสวยเออ เอาจะไปจะไป มาจิไปหาเอที่เลยก่อนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับอ่าสวยๆแล้วจ้าสวย จ้าสวยจ้าสวัสดีครับ